สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ อี พี นี้เป็นตอนสุดท้ายของหนังสือที่มีชื่อว่า จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด ของคุณเดวิดเจลิเบอร์แมนผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์นะครับ ตอนสุดท้ายมีชื่อว่า สัญญาณอันตรายนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาอาจจะเข้าใจยากสักนิดนึงนะครับ ถ้าใครฟัง หนึ่งถึงสอง รอบแล้วเข้าใจทั้งหมด แสดงว่าท่านไม่ธรรมดานะฮะ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ เมื่อเป็นเรื่องของการลงทุน เราจะใช้คำเตือนว่า ผลประกอบการในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันผลตอบแทนในอนาคต แต่พอเป็นเรื่องของคน ความประพฤติของเขาในอดีต เป็นสิ่งที่ยืนยันผลลัพธ์ในอนาคตได้ นักอาชญาวิทยาชื่อดังได้อธิบายไว้ว่า เป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะก่ออาชญากรรมที่ขัดแย้งกับบุคลิกของตัวเอง มันเหมือนกับเราขอให้ตึกบิน เพราะตึกไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เขาขยายความเอาไว้ว่า ต่อให้คนร้ายที่ก่ออาชญากรรมจากอารมณ์รุนแรง ซึ่งดูจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จนก่อเหตุโดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน ก็ยังมีหลายๆอย่างเหมือนกับฆาตกรเลือดเย็นที่วางแผนมาเป็นอย่างดี เขาเขียนไว้ว่า คนที่ชอบวางโตไม่มีความยืดหยุ่น จะไร้ความอดทน ชอบสั่งให้คนอื่นทำตามที่เขาต้องการ เขาอาจรู้สึกโกรธมากกับเรื่องยิบย่อยเล็กๆน้อยๆแทนที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาอย่างสร้างสรรค์ เขาเก็บสะสมปัญหาเอาไว้ เมื่อเขารู้สึกขุ่นเคืองหรือผิดหวังก็จะโทษคนอื่น คนที่ดูเหมือนไม่ได้มีนิสัยที่จะก่ออาชญากรรมได้ อาจเคยคุกคามหรือทำร้ายคนอื่นมาหลายต่อหลายครั้ง แต่คนในครอบครัวช่วยกันปกปิดหรือเพิกเฉย ถึงแม้จะดูขัดกับภาพลักษณ์ภายนอก แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้น ฆาตกรมักจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับความรุนแรงมาก่อน คนเราไม่ได้จู่ๆเกิดสติแตกขึ้นมา คนส่วนใหญ่มักมีพฤติกรรมที่บ่งชี้ให้คุณได้รู้ก่อนว่าความรุนแรงกำลังจะเริ่มก่อตัว ให้เริ่มด้วยการถามตัวคุณเองว่า คนที่คุณสงสัยมีลักษณะดังต่อไปนี้หรือไม่ หนึ่ง เวลาโกรธเขาทำลายข้าวของหรือเปล่า เช่น ต่อยกำแพง ขว้างปาของ หรือใช้การทำลายเชิงสัญลักษณ์ อย่างเช่น ฉีกรูปภาพ ทำลายเอกสาร เป็นต้น สอง เธอมักจะข่มขู่หรือใช้ความรุนแรงในการพยายามที่จะแก้ไขความขัดแย้ง หรือเพื่อให้ได้อย่างที่เธอต้องการหรือเปล่า สาม เขามักแสดงออกเกินเหตุในเรื่องเล็กๆน้อยๆ และกล่าวหาว่าคนอื่นมีแรงจูงใจส่วนตัว ที่จะท้าทายเขาหรือไม่ ตัวอย่างเช่น ถ้าเลขาของเขาส่งข้อมูลมาให้ผิด หรือมีบางคนถ่ายทอดข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนให้เขา เขาจะเดือดดาลและเชื่อว่าอีกฝ่ายทำลงไปเพราะเจตนาและมีแรงจูงใจส่วนตัวหรือเปล่า สี่ เธอทารุณกรรมต่อสัตว์ หรือบางครั้งก็กับคนด้วยหรือเปล่า เธอชอบใช้คำพูดที่เจ็บแสบเพื่อให้คนอื่นอับอายหรือขายหน้าไหม โดยเฉพาะกับคนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ห้า เขาไม่ได้เติบโตตามสายงานขององค์กร และแสดงออกถึงความไม่พอใจที่ตัวเองไม่ก้าวหน้าหรือไม่ เขารู้สึกว่าไม่มีใครชื่นชมผลงานของเขา หรือรู้สึกว่าคนอื่นชอบขโมยความดีความชอบจากงานที่เขาทำและพยายามเล่นงานเขาอยู่หรือเปล่า หก จู่ๆเธอมีทัศนคติประสิทธิภาพการทำงานหรือพฤติกรรมที่แย่ลงอย่างฉับพลันหรือไม่ เธอดูหมดความสนใจและไม่สะทกสะท้านกับเรื่องราวความเป็นไปต่างๆในที่ทำงานหรือในบ้านหรือเปล่า แม้ว่าข้อบ่งชี้เหล่านี้จะเป็นคำเตือนล่วงหน้าถึงสิ่งที่น่าเป็นกังวล แต่อย่าประมาทผลกระทบจากยาเสพติดและแอลกอฮอล์ จากงานวิจัยพบว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทั้งใช้สารเสพติดเกินขนาดและเป็นโรคทางจิตเวช มักมีประวัติการใช้ความรุนแรงอย่างน้อย หนึ่งครั้งต่อปี เทียบกับคนที่เป็นโรคทางจิตเวชเพียงอย่างเดียว ซึ่งพบเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในทำนองเดียวกัน แค่คุณเป็นผู้ชายหรือมีความผิดปกติจากการใช้สารเสพติด ก็มีความเสี่ยงที่จะมีพฤติกรรมรุนแรงได้มากกว่าคนที่ป่วยทางจิตเสียอีก และยิ่งรวมกับปัจจัยเสี่ยงก็มีแนวโน้มทางสถิติที่สูงขึ้นไปอีก นอกเหนือจากนี้ ขอให้ระวังหากมีใครพูดถึงตัวเขาเองว่าสุดจะทน หรือเบื่อและเหนื่อยหน่ายกับทุกคนและทุกอย่าง หรือเล่าเกี่ยวกับแผนการแก้แค้น หรือแก้ปัญหาของตัวเขาเอง และแน่นอนว่าคุณควรจะยิ่งระวังตัวเป็นพิเศษ ถ้าเขามีรายละเอียดแผนการในการก่อความรุนแรง พูดถึงการคิดบัญชี หรือต้องการได้รับการเคารพ และสามารถเข้าถึงอาวุธได้ง่าย ตัวบ่งชี้อื่นๆที่น่าเป็นห่วงยังรวมถึงการพูดติดตลกหรือให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องอาวุธ หรือการเอาคืน ซึ่งแสดงถึงความโกรธและความขุ่นเคืองที่แผ่ไปทั่ว กล่าวถึงความรู้สึกสิ้นหวังอย่างที่สุด ปัจจัยเหล่านี้แต่ละอย่างหรือทั้งหมด ชี้ให้เห็นถึงความขุ่นเคืองใจที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดความรุนแรง เกวิน เดอะเบเกอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินการคุกคามข่มขู่ ได้คิดค้นระบบประเมินแบบสี่คะแนนเรียกว่า เจ เอ ซี เอ ซึ่งย่อมาจากลักษณะเด่น สี่ อย่างที่ใช้ประเมินความเป็นไปได้ที่คนคนหนึ่งจะลงมือทำตามคำขู่ หนึ่ง เหตุผลสนับสนุน เราจะเริ่มด้วยการพิจารณาว่าบุคคลนั้นน่าจะรู้สึกว่าเขามีเหตุผลอันสมควรและถูกต้องที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อสร้างความเจ็บปวด อันตราย หรือความตายหรือไม่ สอง ทางเลือก ต่อมาเราจะพิจารณาว่าบุคคลนั้นรู้สึกว่าเขามีทางเลือกอื่น นอกจากการใช้ความรุนแรงเพื่อบรรลุความต้องการของเขาหรือไม่ ถ้าความรุนแรงดูเหมือนจะเป็นทางเลือกเดียวสำหรับเขา เพื่อที่จะได้รับความยุติธรรม เขาจะเริ่มประเมินผลที่ตามมาต่อ สาม ผลที่ตามมา เขาประเมินผลสะท้อนกลับที่เป็นไปได้ของการใช้ความรุนแรง และชั่งน้ำหนักว่าผลลัพธ์ที่น่าจะเป็นไปได้นั้นคุ้มค่าหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บ ความตาย หรือการติดคุก สี่ ความสามารถ แผนการของเขาจะเป็นแค่เรื่องราวในจินตนาการต่อไป หรือจะกลายเป็นความจริงอันน่ากลัวนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเขามีช่องทางและความสามารถในการทำเรื่องนี้ให้สำเร็จหรือไม่ ถ้าเขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาก็จะเริ่มเดินหน้าและทำตามแผน การวิเคราะห์ทางภาษาศาสตร์ก็สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกได้อีกมิติหนึ่ง ข้อความต่อไปนี้มาจากตัวอย่างงานเขียนในชีวิตจริง ซึ่งเต็มไปด้วยส่วนขยาย แต่ไม่มีคำเชื่อมแสดงความขัดแย้งแม้แต่คำเดียว งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า แบบแผนทางภาษาลักษณะนี้บ่งบอกว่า เมื่อหาคำตอบของปัญหาพบแล้ว ก็ไม่สามารถหันหลังกลับมาได้อีก ตัวอย่างต่อไปนี้ยังเขียนโดยใช้การแยกตัว ซึ่งบ่งบอกว่าเขาได้ดึงตัวเองออกห่างจากการกระทำของเขา และไม่นานนักจากที่เขียนข้อความนี้ ผู้เขียนได้ลงมือฆ่าภรรยาของตัวเอง ข้อความนั้นได้เขียนไว้ดังนี้ ตอนนี้ผมมีปัญหาที่ถึงทางตันแล้ว ซึ่งผมหวังว่าผมจะหาคำตอบให้กับมันได้ และดูเหมือนว่าจะไม่มีคำตอบสุดท้ายในตัวผมเลย ปัญหาที่อยู่ในตัวผมเป็นอะไรบางอย่างที่ผมเองไม่สามารถเข้าใจได้โดยสมบูรณ์ ว่ามันเป็นสิ่งที่คิดไปเองหรือเป็นความจริง การที่ผมเอาแต่ครุ่นคิดเรื่องนี้ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกอย่างเลวร้าย บางทีผมน่าจะหาอะไรมาดึงความสนใจของตัวเอง แล้วจดจ่ออยู่กับสิ่งที่น่าสนใจแบบอื่น นั่นอาจช่วยให้ผมเอาความคิดนั้นออกไปจากหัวได้ ผมคิดว่าบางทีถ้าผมกลับไปทำงานศิลปะ และจดจ่ออยู่กับการเรียนรู้มันไปในแต่ละขั้น อาจทำให้ผมกลับมาที่ความสนใจของผม และบรรเทาปัญหาที่อยู่ในใจได้ ทำทุกอย่างที่ผมทำได้ เพื่อร่วมมือกับทุกคนที่ผมจะร่วมมือได้ ซึ่งน่าจะช่วยผมจากปัญหานี้ และปัญหาที่ว่านั้นอาจจะหาคำตอบให้กับตัวมันเองได้ นี่ก็เป็นข้อความทั้งหมดที่ฆาตกรชายเขียนไว้ก่อนที่จะลงมือฆ่าภรรยาตัวเอง ในสถานการณ์ใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ขอให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล จิตใต้สำนึกของคุณสัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม ซึ่งจิตสำนึกของคุณอาจมองข้าม ดังนั้นเพื่อป้องกันตัวเอง คุณต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อใจตัวเองด้วย แม้ว่าความเจ็บป่วยทางจิตจะไม่มีความสัมพันธ์กับความรุนแรง แต่ความคิดและพฤติกรรมการฆ่าตัวตายในอัตราที่สูง สามารถพบได้ทั่วไป ในกลุ่มคนที่มีอารมณ์แปรปรวน หรือโรคบุคลิกภาพแปรปรวน คนที่พยายามฆ่าตัวตายจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญอย่างมาก ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่สภาวะซึมเศร้าและสิ้นหวังอย่างหนัก จนคิดหาทางออกด้วยการจบชีวิตตัวเอง ความจริงก็คือ เมื่อใครก็ตามประสบกับวิกฤตในชีวิต ไม่จำเป็นว่าเขาต้องอยู่บนความเสี่ยง จากการฆ่าตัวตายเสมอไป สัญญาณเตือนต่อไปนี้จะช่วยคุณประเมินความเสี่ยงได้ โดยเราจะนำระบบ เจ เอ ซี เอ แบบเดิมมาประยุกต์เช่นกัน ถ้าใครบางคนแสดงออกถึงสภาวะทางอารมณ์ตามนี้ ให้คุณระมัดระวังให้ดี หนึ่ง เหตุผลสนับสนุนคือ ชีวิตไม่น่าอยู่อีกแล้ว ความเจ็บปวดมันมากเกินไป และอีกอย่างทุกคนก็น่าจะมีชีวิตที่ดีกว่า ถ้าไม่มีฉัน ทั้งครอบครัวของฉัน เพื่อนๆ และคนที่ฉันรัก สอง ทางเลือก คือ ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ดีมากไปกว่านี้อีกแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนไร้ทางออก สาม ผลที่ตามมา คือ ฉันจะไม่ต้องอยู่เพื่อรับมือกับอะไรอีกแล้ว สี่ ความสามารถ คือ ฉันมีอาวุธหรือยาที่ใช้ได้อยู่ ฉันวางแผนและจัดการกับปัญหาไว้เรียบร้อยแล้ว ฉันจ่ายหนี้และเอาทรัพย์สินที่ฉันมีไปแจกจ่ายให้คนอื่นหมดแล้วด้วย ข่าวสารปัจจุบันและรายงานข่าวผ่านสื่อเกี่ยวกับความรุนแรงในการทำงาน อาจกระตุ้นให้คนอื่นๆทำเหมือนกันได้ หากเขารู้สึกว่ากำลังประสบสิ่งเดียวกันกับผู้กระทำความผิด และรู้สึกถึงความขุ่นเคืองคล้ายๆกัน ผลกระทบของอิทธิพลทางสังคมนั้น ยิ่งน่าเป็นห่วงและน่ากลัวมากขึ้น ในยุคที่เทคโนโลยีส่งผ่านโลกทั้งใบมาสู่ปลายนิ้วของเรา บรรดาสื่อเรียกสิ่งนี้ว่า ปรากฏการณ์อาชญากรรมเลียนแบบ ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการที่ว่า มนุษย์จะเริ่มนำการกระทำของคนอื่น มาใช้ในการตัดสินใจ หาพฤติกรรมที่เหมาะสมสำหรับตัวเอง ตัวอย่างเช่น เมื่อคนเราได้รับรู้ถึงการฆ่าตัวตายของคนคนหนึ่ง จะมีคนจำนวนหนึ่งที่ตัดสินใจว่าการฆ่าตัวตายก็น่าจะเหมาะกับพวกเขาเช่นกัน ที่แปลกก็คือ แม้แต่คนที่ไม่เคยคิดวางแผนที่จะจบชีวิตตัวเองมาก่อน ก็ลงมือทำตาม บางคนอาจฆ่าตัวตายโดยไม่ได้สนใจว่าจะมีใครรู้ว่าพวกเขาฆ่าตัวตายหรือเปล่า นักวิจัยค้นพบว่า ภายใน สาม วันหลังจากมีรายงานข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย อัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์จะเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรากฏการณ์อันน่ากลัวนี้ไม่ได้น่ากลัวแค่ในแง่ของจำนวนผู้เสียชีวิตอย่างเดียว เนื่องจากการเสียชีวิตมักจะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีข่าวการฆ่าตัวตายเผยแพร่ออกไป และยิ่งเรามีจุดร่วมบางอย่างเกี่ยวกับเหยื่อมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะถูกชักจูงมากขึ้นเท่านั้น ด้วยเหตุผลนี้ เมื่อสื่อรายงานข่าวว่ามีหนุ่มสาวฆ่าตัวตาย การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนในหมู่หนุ่มสาวก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อข่าวรายงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่ฆ่าตัวตาย จำนวนผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้สูงอายุก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นขอให้คุณจับตาดูเป็นพิเศษ เวลามีใครพูดขึ้นมาว่าเห็นใจหรือเข้าใจในการกระทำเหล่านี้ เช่น นั่นมันเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะรับไหวจริงๆ ฉันมั่นใจว่าเขาต้องพยายามทุกวิถีทางแล้วที่จะรับมือมัน แต่คงหมดหนทางจริงๆแหละ เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ได้เขียนไว้ว่า เมื่อคนอื่นพูดจงตั้งใจฟังให้มากที่สุด คนส่วนใหญ่ไม่เคยรับฟัง บางคนที่ทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นนั้น กำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณจะได้ยินเสียงที่ดังและชัดเจน โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้และหนังสือเล่มนี้ก็จบลงนะครับ อยากให้ตั้งใจฟังเพราะเนื้อหาจะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้ายังไม่เข้าใจดีนักก็อาจจะย้อนกลับไปฟังอีกได้หลายรอบนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมนำมาเสนอนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ